ฮะรายงานข่าวล่าสุดบอกโดนข้อหาอะไรเนี่ยสนับสนุน นะสนับสนุนเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริต นะครับนะข้อหานี้แม่ก็โดยทั่วไปก็สิบปีจำคุกอะนะรับโทษสองในสามก็เท่าไหร่นะหกปีกว่า นะ เอฟ ซี คิดถึงแย่เลยสมมุติว่าติดคุกนะหกปีเนี่ยโอ้โห เอฟ ซี คิดถึงแย่ นะครับและชอบอ้างว่ารักสถาบัน รักชาติรักศาสนา รักสถาบัน อ้างคนดี รักชาติศาสนา สถาบัน อ้างเป็นคนดีรักชาติ กลุ่มรักชาติรักสถาบันนะคนพวกนี้ชอบแอบอิงรักชาติรักสถาบันแอบอิงเบื้องสูงทั้งนั้นนะ นะครับนะงานนี้คนดีทั้งนั้นนะเป็นไงรักชาติ นะเออ